เสียงเปิดคลิปพร้อมจังหวะดนตรีหรูหราและเร้าใจ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Furious Rides อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีรถยนต์ที่บ่งบอกคำว่าหรูหรา และ พลัง ได้อย่างสมบูรณ์แบบรถที่เป็นสัญลักษณ์ของอังกฤษความปราณีตในการออกแบบและเสียงเครื่องยนต์ที่เปี่ยมเสน่ห์ที่สุดในโลก นี่คือ Aston Martin รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมความคลาสสิกและเทคโนโลยีอนาคตไว้อย่างลงตัว เสียงเครื่องยนต์เบาๆพร้อมภาพรถเคลื่อนตัวออกจากโรงงาน Aston Martin แค่เห็นภายนอกก็บอกได้เลยครับว่ามันคือศิลปะบนล้อ Aston Martin 2026 ยังคงดีไซน์เอกลักษณ์ของค่ายไว้ครบทุกส่วน ฝากระโปรงหน้ายาวและโค้งอย่างสง่างาม เส้นสายตัวถังที่ไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงท้ายรถ ดูเหมือนกระแสลมที่เคลื่อนผ่านอย่างต่อเนื่อง กระจังหน้าทรงปีกที่เป็นซิกเนเจอร์ของแบรนด์ยังคงอยู่ แต่ในรุ่นใหม่นี้มีการปรับให้ดูเรียวและเฉียบคมขึ้น ใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อให้เบาแต่แข็งแรง ไฟหน้าใหม่แบบ Matrix LED พร้อมดีไซน์คล้ายตาเหยี่ยวให้ลุคที่คมกริบและมีเสน่ห์ในยามค่ำคืน ช่องดักอากาศด้านล่างช่วยเพิ่มแรงกดและระบายความร้อนได้จริง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 21 นิ้วพร้อมยาง Pirelli P Zero สมรรถนะสูงทำให้รถยึดเกาะถนนได้แน่นหนึบทุกสภาพพื้นผิว ด้านข้างของ Aston Martin 2026 ดูเรียบแต่หรูทุกเส้นทุกมุมมีการออกแบบตามหลักแอโรไดนามิก ตั้งแต่แนวหลังคาที่ลาดลงไปสู่ฝากระโปรงท้าย สร้างสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบในสไตล์รถ GT ชั้นนำส่วนด้านท้ายใช้ไฟท้าย LED แบบเส้นต่อเนื่องรูปทรงโอบรับไปกับแนวตัวรถ ทำให้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวขึ้นอย่างชัดเจน กันชนหลังมีดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์พร้อมปลายท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ ที่แค่เห็นก็รู้แล้วว่า เสียงมันไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เสียงเปิดประตูนุ่มหรูพร้อมบรรยากาศแสงภายในห้องโดยสาร ภายในของ Aston Martin 2026 คือโลกอีกใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยความประณีตทุกรายละเอียด เมื่อเปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือ ความหรูหราและความสงบ ที่กลมกลืนกันอย่างลงตัวห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังแท้เกรดสูงสุดจาก Bridge of Weir ของสกอตแลนด์เย็บด้วยมือทุกจุดเบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบกระชับและนั่งสบายทั้งในการขับทางไกลและขับแบบสปอร์ต พวงมาลัยทรงสามก้านหุ้มหนังนาป้าพร้อมสวิตช์ควบคุมโหมดการขับต่างๆ ที่ใช้งานได้อย่างสะดวกหน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วพร้อมกราฟิกใหม่ที่สามารถปรับธีมได้หลายรูปแบบ ส่วนจอกลางระบบ Infotainment เป็นแบบสัมผัสขนาด 13.1 นิ้วใช้ระบบซอฟต์แวร์ใหม่ที่พัฒนาโดย Mercedes-Benz Tech รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียงแบบ AI ระบบเสียงที่ติดตั้งมาในรุ่นนี้คือ Bang & Olufsen 15 ลำโพงพร้อมซับวูฟเฟอร์คู่ให้เสียงกระหึ่มและใสชัดทุกย่านเสียง แผงประตูและคอนโซลกลางตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดมัน เพิ่มบรรยากาศหรูผสมสปอร์ตอย่างพอดี ไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถเลือกสีได้กว่า 60 เฉดเพื่อปรับอารมณ์ในแต่ละโหมดการขับขี่ ระบบปรับอากาศเป็นแบบ 3 โซนอัตโนมัติพร้อมฟังก์ชันกรองอากาศ PM 2.5 เบาะคู่หน้ามีระบบอุ่นและระบายอากาศในตัว รวมถึงระบบนวดหลัง 5 แบบสำหรับการเดินทางระยะไกลส่วนเบาะหลังแม้จะเน้นความสปอร์ตแต่ก็มีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร 2 คน พร้อมช่อง USB และช่องแอร์แยกส่วน เสียงเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นคำรามอย่างนุ่มแต่ทรงพลัง มาถึงจุดที่แฟนๆ Aston Martin รอคอย สมรรถนะ รุ่นปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 4.0 ลิตร V8 Twin Turbo ที่พัฒนาโดยทีม Aston ร่วมกับ AMG ให้กำลังสูงสุดถึง 680 แรงม้าแรงบิด 800 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดใหม่ล่าสุดที่ตอบสนองไวกว่าเดิม และแน่นอน เสียงของเครื่องยนต์นั้นยังเป็นเอกลักษณ์ที่สุดในวงการ ไม่มีใครเหมือนเสียงคำรามที่ลึกและไพเราะเหมือนดนตรีของพลัง สำหรับคนที่ต้องการความสุดในทุกด้าน Aston Martin ยังมีรุ่น V12 Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์ 5.2 ลิตร Twin Turbo V12 ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พลังสูงสุดถึง 830 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 1,000 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 2.8 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเลขที่ท้าทายแม้แต่ซูเปอร์คาร์จากอิตาลี ระบบช่วงล่างปรับใหม่เป็น Adaptive Damping Control ที่สามารถตรวจจับสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์และปรับความแข็งของโช้คให้เหมาะสมในเสี้ยววินาที ระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้ feel การขับที่เฉียบคมแต่ยังมั่นใจแม้เข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกเป็นของ Brembo Carbon Ceramic ทั้งชุดน้ำหนักเบาแต่ให้แรงเบรกสุดเฉียบ พร้อมระบบระบายความ